โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer ครับคลิปนี้อยู่ใน Garena Free Fire ครับในคลิปนี้ได้ยินว่ามีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็คือ ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะตัวนี้แหละนะครับ กิจกรรมนั้นคืออะไรครับงั้นเราไปดูกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมของ นะครับเป็นกิจกรรมคาตานะใหม่ ครับ ระยะเวลากิจกรรม ก็คือตั้งแต่วันนี้ ถึง วันที่ 23 นะครับนี่ก็คือกติกามัน ก็คือ1ครั้ง29ไม่มีการันตีนะครับแต่ถ้าครั้งพิเศษ159นะครับการันตีครั้งที่5แน่นอนนะครับ เรามีโอกาสได้ไอเทมอื่นๆนะครับแบตก็จะหมดแล้วด้วยเนี่ยนะครับไม่พูดพลาดทำเพลงครับมีเพชรอยู่1,000เพชรจะได้ไหมนะครับจัดไปเลยครับคาตานะ159ครั้งที่1นะครับยืนยันนะครับไปนะครับ ไปโอ้โหได้แอร์บอร์ดมานะครับโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ199นะครับ199ยืนยันครับไม่พูดพลาดทำเพลงได้กินรถมาครับ1ครั้งที่3ครับไปครับไม่พูดพลาดทำเพลงนะครับได้แอร์บอร์ดตัวนี้มาอีกแล้วนะครับโอ้โหครั้งที่4ครับไปนะครับ มาแล้วครับครั้งที่4มานะครับโอ้โหท่าทาง นี่ครับครั้งที่5นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โอ้โหออกเลยครับคาตานะของเราผลาญเพชรไปทั้งสิ้นนะครับ956เพชรนะครับ955ดิครับ955เพชรนะครับ เป็นไงครับ โอเคครับก็ ไปนะครับไปดูกันก็คือว่ามันจะส่งเข้ามาที่ห้องแต่งตัวได้เลยนะครับ คาตานะใหม่นะครับ โอ้โหแสดงหน้าล็อบบี้ได้นะครับ งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับกับการผลาญเพชรไป900กว่าเพชรนะครับ ในคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับคลิปนี้ก็ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ